คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow นะครับผมก็มาเล่นกันต่อเนื่องเลยแล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมแบบเกี่ยวกับนักกีฬานักบอลอะไรประมาณนี้เนาะอยู่ในช่วงเวลานะครับสี่ทุ่มครึ่งนะครับผมสำหรับเกมนี้เดี๋ยวมาดูแอดจะแลกเล่นได้เท่าไหร่ หรือจะเป็นยังไงนะครับ มาช่วยแอดลุ้นหน่อยแล้วกันนะครับ อ่าตอนนี้ก็จะบอกว่ามีบอลโลกอยู่นะครับ ไปร่วมกันเชียร์แล้วก็ ถามว่ามาร่วมกิจกรรมแอดก็ได้เหมือนกันนะครับผมแอดก็มีให้ร่วมกิจกรรมประมาณว่าทายว่าใครเป็นแชมป์นะครับ ใครจะชนะเป็นแชมป์ของ แชมป์โลกเนาะก็จะมีรางวัลให้นะครับ ถ้าหากว่าทายถูกเนาะโอเค ก็ไปติดตามนะครับ กิจกรรมนี้ได้จากเพจ Facebook ได้เลยนะครับ พิมพ์ว่า Tomorrow นะครับ ตามชื่อช่อง แต่ว่าถ้าหากว่าใครไม่สะดวกพิมพ์นะครับ แอดก็จะมีให้ลิงก์ให้กดนะครับ อยู่ใต้คลิปเนาะโอเค เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ อ่าตอนนี้ขอแบ่งครึ่งเป็น ห้าร้อย แล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยเห็นว่ามาได้ไม่นานนี้นะครับ แต่แอดก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะทุกคน ไม่รู้ว่าเกมมันเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ ใครแค้นบ้างครับสำหรับเกมนักบอลนี้อุ้ยแอดก็กดมั่วตัวไปเลยนะโอ้โหดีได้รอดอะ ไปต่อแล้วกัน แอดไม่เอาสุดนะ ถ้าได้อันเนี้ยอุ้ยหรือว่าสุดแล้วมันจะเป็นยังไงอะ เฮ้ยเหลือสองช่องเองทุกคนต้องจัดแล้วแหละ มันจะสุดหรือเปล่า เอ้ยสุดว่ะทุกคนโอเคโชคดีไปเนาะ ไปเล่นกันเลยครับ ว่าจะไม่เอาสุดอยู่แล้วนะเพราะว่ากลัวว่าจะไม่ได้เล่น <laughs> เพราะแอดเห็นเขาเล่นกันอะ แล้วแบบ ลุ้นยากมาก โอ้ที่ได้มานี่คือคืนหมดเลยนะเนี่ย ไม่ได้เลยเนี่ย แล้วก็มีตัวคูณอยู่ด้านข้างอ๋อ สิบมาไหมช่องแรกไม่มาด้วย เอมาเอมา ต้องเก็บคูณไปก่อนนะครับทุกคน โอเคสวย เก็บคูณไปเรื่อยๆเนาะ อ่าดอกนี้ได้ A ด้วยได้เก้าด้วยทุกคนจังหวะนี้ร้อยสี่สิบครับ มันจะเริ่มขึ้นไปเรื่อยๆเออนักอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อเป็นตัว วาย คูณด้วยทุกคน เรียบร้อยสามร้อยกว่าเลย เมกาไปเลยครับทุกคนจังหวะนี้ สามร้อยเก้าสิบหกครับ มาเฉยเลยทุกคนเอ้ากำลังสนุกกำลังมันเลยจังหวะนี้ ซื้อรอบเดียวหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้เราพัก อี พี ที่หกอยู่นะครับทุกคนเพราะว่าอยากจริงๆแล้วต้องเล่น พี จี นะ เพราะแอดบอกแล้วว่าแอดเล่น พี จี แต่ทีนี้ว่า พี จี ปิดปรับปรุงนะครับผม เก็บคูณไปคูณสิบแล้วครับทุกคนตอนนี้ยังเหลือกี่หมุนเนี่ย ถึงสิบไหมอ๋อเหลือสิบหมุนพอดีเลย โอเคได้อยู่ ไม่มีต่อครับ ไม่ได้อะไรนะ ตาลายเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้ย โอ้โหโอเค อ่าได้คิวครับ แล้วก็สิบมาหรือเปล่า อือหือ เรามีกำไรแล้วทุกคน นี่ขนาดยี่สิบสองรอบนะเนี่ยได้แค่นี้เองเหรอ ถือว่ายังไม่สุดนะ ถือว่าเค็มนะ <laughs> ก้าวมาไหมเอ่ยมาว่ะ หลายๆหน่อยโอ้โหเก้าดอกนี้ เรียบร้อยหกร้อย มีต่ออีกครับ สวย เฮ้ยนักกีฬาตกให้มาด้วยครับทุกคนสองร้อยห้าสิบห้าแล้วก็มาต่อหรือเปล่ามีคิวต่ออีกครับทุกคนตอนนี้จะคูณยี่สิบอยู่แล้วนะเคมาต่อแล้วรู้เรื่องครับผมเคมาต่อยี่สิบ สิบมาหรือเปล่าสิบมาสิบมานี่ กำลังมันเลยครับทุกคนซื้อรอบเดียวก็คือเลิกได้เลยนะครับเนี่ยก็ดอกนี้นะครับรวมทั้งหมด กดไปเลยแล้วกัน หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ครับ มีต่ออีกเอ้า ตอนเวลาแบบลูกบอลลงมานี่มันช่างสวยเหลือเกินนะครับทุกคนโอ้โหเคอีกถ้าก้าวมาด้วยนี้บอกเลยช่องสามนี่สุดจัดไปเลยนะ จัดไป เมกาวินไปอีกแล้วนะครับทุกคนดอกนี้จัดไปอีกสองร้อยหกสิบแปดครับเหลือรอบสุดเอ้ารอบสุดท้ายไปแล้วอ่ะ <laughs> โอเค ยี่สิบสองรอบก็จบไปที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับทุกคนเท่ากับว่ารอบนั้นหนึ่งร้อยได้เลยนะเนี่ย โอ้โหตอนนี้คือห้านาทีรู้ผลเลยนะครับได้กำไรเฉยเลยนะทุนมา หนึ่งพัน นะครับตอนนี้เป็นกำไรพันกว่าไหมเดี๋ยว กำไรประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนาะ เอาได้ต่อเหรอเดี๋ยวแอดจะเล่นเบ็ดหนักกว่านี้เอาเป็น เดี๋ยวขอปั่นเบ็ดข้างหลังก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวแอดจะซื้อถ้าว่ามันไม่ได้เล็กถ้าไม่ได้ถึงแปดร้อยนะแอดจะซื้อนะครับจะซื้อแค่เจ็ดร้อยเนาะ เคมาไหม มาช่องสองอีก กดรัวไปเลยแล้วกันโอ้โหดอกนี้ยี่สิบห้าสวยๆเลยตามด้วยเคต่อครับ โอ้โห นักบอลอีกต่อไป โอเคตอนนี้ก็น่าจะแปดร้อยแล้วนะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวแอดจะซื้อเบ็ดแปดนะครับโอ้ได้ต่ออีกมีสิบไหมเนี่ย ไปลองลุ้นดูยังไงแอดก็ถอน สองพัน นะครับทุกคนโอ้โหห้า scatter ไม่ลุ้นดีกว่าเอาแค่นี้ สิบสี่รอบพอ ไปดูกันนะครับสิบสี่รอบนี้จะเป็นยังไงได้ผลดีหรือเปล่า เออโหก้าวมางี้สวยดีครับจังหวะนี้แค่คูณสองเนี่ยได้เป็นร้อยเลย ทำไมไม่มาหลังๆนะ <laughs> ให้คูณมันเยอะๆหน่อย ขออภัยด้วยลืมเอาเมาส์หลบนะครับ เอาได้คิว สิบมาทีเถอะช่องสามอ่ะ สิบอือถ้าเป็นสิบนะรู้เรื่องเต็มกระเบื้องอีกแล้วนะ รอบนี้รู้สึกว่ามันแปลกๆนะครับทุกคน มันจะมาให้ทีหลังหรือเปล่า เก้ามาไหมเนี่ย โอ้โหเป็น J เฉยเอาได้ A เก้าต่อเลยครับ ตอนนี้ยังคูณแปดอยู่ เหลืออีกสี่รอบ ได้ไหมเนี่ยได้อยู่ครับดอกนี้ เก้าต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้โอ้โห เฮ้ย เอ้ยเอ้ย โอ้โหไม่ได้ เก้าต้องมานะต้องมานะไม่มาอีกถ้าเก้ามานี่มีไปต่อเฮ้ย ทำไม scatter มาขนาดนี้ ซ้อนไหมอ่ะสามตัวไม่เคยได้ไม่เคยดูไม่เคยเล่นอ่ะเกมเนี้ย โอ้โหซ้อนเฉย <laughs> โชคดีเป็นของแอดแล้วแหละทุกคนบวกไปอีกสี่รอบครับ อยู่ดีๆก็เรียงกันมาเลยนะ บอกเลยว่าสุดนะครับสุดปัง ก็เดี๋ยวจบรอบนี้แอดก็พอแล้วแหละนะ เล่นรอเวลา พี จี เปิดนะครับเดี๋ยวแอดจะต่อคอนเทนต์ต่อนะเพราะว่าเดี๋ยวเอาแค่สิบคอนเทนต์แล้วแอดจะมาดูว่ากำไรแอดจะได้เท่าไหร่หรือว่าจะเสียขาดทุนเท่าไหร่นะครับ ไม่มีต่อนะ ถ้า A มามีต่อ ตัวไหนแพงสุดแอดก็ไม่เคยได้ดูเหมือนกันนะเนี่ย โอเคจบไปที่สี่ร้อยเก้าสิบนะครับทุกคน ก็ให้มันเป็นเรื่องของกำไรแล้วกันนะครับทุกคนกำไรก็ตีไปสักพันห้าเนาะ เดี๋ยวกดไปดูนะอ่ะอุ้ย ไม่น่าเลย <laughs> ก็เดี๋ยวเอาพันสองเอาพันสี่แล้วกันเอา รัวไปเนาะ เผื่อได้เพิ่มมาเป็นห้าร้อย เอาห้าร้อยจริงไหมเนี่ย จริงไหมเนี่ยจริงไหมเนี่ย เรียบร้อยทุกคน ได้ผลว่ะ ดูซิว่าห้าร้อยไหม โอ้โหขาดหนึ่งอ่ะทุกคนไม่เป็นไร แค่หนึ่งบาทนะครับไม่เป็นไรครับผมเอาแค่นี้แหละเนาะก็กำไรอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับเอา หนึ่งพัน มาแลก หนึ่งพัน น่ะมันก็ พอไปได้นะครับทุกคนจะเอา หนึ่งพัน ไปแลก หนึ่งหมื่น อันนี้ต้องว่ากันอีกเรื่องนึงนะครับไม่ได้ง่ายเหมือนกันนะฮะเอาทุนน้อยมาแลก กับพอทุนนะ <laughs> ก็มันได้อยู่แล้วนะครับผมเอาเป็นว่าเราไม่โลภอะดีที่สุดนะครับยังไงก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ก็มีให้อย่างที่บอกเลยก่อนที่ว่าแอดจะเริ่มคลิปนะครับบอกแล้วว่ามีกิจกรรมทายผลบอลด้วยนะครับผมก็ไปติดตามได้เลยเดี๋ยวแอดทิ้งลิงก์ Facebook ไปให้ก็ได้นะครับเป็นลิงก์เพจเนาะ สำหรับเกมนี้ก็ตามที่เห็นเลยนะครับไม่พูดมากไม่พูดเยอะนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมานั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็มาคอยอัปเดตให้ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านดูอย่างนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันเกมหน้านะบายครับ